สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ราคาทองครึ่งสลึง ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาทองสองสลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ ราคาทองเยาวราชวันนี้ ราคาทองทุกชนิดวันนี้ ราคาทองหัวเส้งเฮง ราคาทองจีนหัวเฮง ราคาทองแม่ทองสุก ราคาทองแม่ทองใบ ราคาทองออโรราทั้งนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำนะคะ จะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง ไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทองหนึ่งบาทวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองครึ่งสลึง สามพันห้าร้อยสิบเก้า บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น สี่พันสิบเก้า บาท ทองหนึ่งสลึง เจ็ดพันสามสิบแปด บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท ทองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบห้า บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ